สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐครับและสำหรับในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของเรื่องเล่าข่าวโรงเรียนซึ่งจะนำเสนอเนื้อหาเพื่อสร้างการรับรู้การขับเคลื่อนนโยบายลงสู่การปฏิบัติตามวิสัยทัศน์ของสพฐคือเป็นองค์กรคุณภาพสร้างคนดีมีความสุขเพื่อส่งตรงข้อมูลถึงครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชนครับและในวันนี้ครับเช่นเคยครับทุกท่านจะได้พบกับผมธีรัตน์รัตนถาครับ
ค่ะและดิฉันสุชัญญาชมเทศเราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา แปดนาฬิกาค่ะ
และในลำดับต่อไปนะครับขอเชิญทุกท่านรับชม วี ที อาร์ ลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์เทิดไท้องค์ราชันเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาของโรงเรียนบ้านห้วยไคร้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตสองครับ
ค่ะและต่อเนื่องด้วย วี ที อาร์ ความสุขเริ่มต้นได้ที่นี่โรงเรียนดีของชุมชนของโรงเรียนชุมชนดงมะไฟเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง
ไปรับชมกันได้เลยครับ
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และความซาบซึ้งในน้ำพระราชหฤทัยอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่เป็น ดังน้ำทิพย์หล่อเลี้ยงหัวใจของปวงข้าพระพุทธเจ้าตลอดมา ข้าพระพุทธเจ้า หน่วยลูกเสือจิตอาสาโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ขอทำความดีถวายด้วยหัวใจ ภายใต้กิจกรรมลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์เทิดไท้องค์ราชัน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา กิจกรรมสำหรับวันนี้พวกเราได้ออกมาให้บริการตัดผมให้กับชาวบ้านในชุมชน บึงนครอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของพวกเรา และให้บริการตัดผมแก่น้องๆนักเรียนในโรงเรียนบ้านห้วยไคร้โดยไม่คิดค่าบริการ มีวัตถุประสงค์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษามาปฏิบัติให้เกิดผลที่ชัดเจนคือ หนึ่ง การมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมืองมั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์มีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตน สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม ปฏิบัติแต่สิ่งที่ชอบที่ดีงาม สาม มีงานทำมีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองที่ดีเห็นอะไรที่จะทำเพื่อบ้านเมืองได้ก็ต้องทำเช่นงานอาสาสมัครงานบำเพ็ญประโยชน์งานสาธารณกุศลทำด้วยความมีน้ำใจและความเอื้ออาทร
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
ลูกเสือจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ลูกเสือช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ทำดี ทำได้ ทำทันที
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
ความสุขเริ่มต้นได้ที่นี่ โรงเรียนดีของชุมชน โรงเรียนชุมชนดงมะไฟเจริญศิลป์ โรงเรียนชุมชนดงมะไฟเจริญศิลป์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เดิมชื่อ โรงเรียนประชาบาลตำบลขมิ้น ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ ห้าสามสาม หมู่หนึ่ง ตำบลขมิ้น อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร มีเนื้อที่ ยี่สิบแปด ไร่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางวา บริหารงานโดย นายทวีเดชแสนชน ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาววิมลรัตน์พลหาร รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบแปด คน มีจำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบแปด คน เปิดให้บริการทางการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนชุมชนดงมะไฟเจริญศิลป์ ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษาประจำจังหวัดสกลนคร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีโรงเรียนเครือข่ายจำนวนสองโรงเรียนคือ โรงเรียนบ้านดอนสัมพันธ์ และโรงเรียนบ้านพลบกสหราชวิทยา มีการบริหารจัดการตามนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ ครอบคลุมทั้งห้าด้านมาอย่างต่อเนื่อง ทำหน้าที่เปรียบเสมือนเป็นโรงเรียนแม่ข่าย สนับสนุนโรงเรียนในเครือข่าย เปิดโอกาสให้นักเรียนในโรงเรียนเครือข่าย มาใช้ทรัพยากรในโรงเรียนแม่ข่ายได้อย่างทั่วถึง และเป็นที่เชื่อมั่น สามารถดึงดูดนักเรียนและผู้ปกครอง ให้เลือกส่งบุตรหลานเข้าเรียนในโรงเรียนคุณภาพใกล้บ้านได้จริง เพื่อสร้างโอกาสให้นักเรียนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง เท่าเทียม และมีคุณภาพ ลดภาระนักเรียนไม่ต้องเดินทางไกลไปโรงเรียนในเมืองที่มีชื่อเสียง ลดค่าใช้จ่ายผู้ปกครอง นักเรียนเรียนดีอย่างมีความสุข โรงเรียนชุมชนดงมะไฟเจริญศิลป์ มุ่งเน้นพัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมอันดีงาม มีการประหยัด อดออม ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ ความสามารถทั้งด้านวิชาการ ทัศนศิลป์ ดนตรี นาฏศิลป์ กีฬา และทักษะอาชีพ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติที่สูงขึ้น ผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และได้รับรางวัลต่างๆมากมาย นำมาซึ่งความภาคภูมิใจของโรงเรียนและชุมชน ทุกความสำเร็จเกิดจากการร่วมแรง ร่วมใจของผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การสนับสนุนจากเครือข่ายการศึกษา พร้อมทั้งผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน โรงเรียนชุมชนดงมะไฟเจริญศิลป์จึงได้รับความนิยมและเป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน
ดิฉัน นางสาวกัลยาจิตจักร ตัวแทนของโรงเรียนบนบกสหราชวิทยา สาเหตุที่นำเด็กมาเรียนรวมกับโรงเรียนชุมชนดงไฟเจริญศิลป์ เนื่องจากครูไม่เพียงพอและไม่ตรงวิชาเอก เมื่อมาเรียนรวมกับโรงเรียนชุมชนดงไฟเจริญศิลป์ที่มีความพร้อมด้านบุคลากรและห้องเรียนต่างๆ ดิฉันมีความคาดหวังว่าเด็กจะได้รับการเรียนรู้อย่างเต็มที่ มีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้น และนำไปสู่สังคมอย่างมีความสุข
ในนามตัวแทนของคณะครูโรงเรียนบ้านดอนสัมพันธ์ ที่ได้มาเรียนที่โรงเรียนคุณภาพแห่งนี้ รู้สึกมีความสุขสนุกสนานค่ะ และมีความสุขที่ได้สอนนักเรียนที่หลากหลายในแต่ละชั้นเรียน ได้ใช้ความรู้ความสามารถของตนเอง ในการจัดการชั้นเรียน ให้นักเรียนเก่งดีมีความสุขค่ะ
จาก วี ที อาร์ ของหน่วยลูกเสือจิตอาสาของทางโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ครับ ทางโรงเรียนนะครับได้ทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เช่นการตัดผมให้ชาวบ้านและนักเรียนโดยไม่คิดค่าบริการ เพื่อเป็นการถวายพระราชกุศล และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษามาปฏิบัติให้เกิดผลชัดเจน โดยเน้นการมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง มีคุณธรรมและเป็นพลเมืองที่ดีครับ
และจาก วี ที อาร์ ความสุขเริ่มต้นได้ที่นี่โรงเรียนดีของชุมชนของโรงเรียนชุมชนดงมะไฟเจริญศิลป์ได้มุ่งเน้นการพัฒนานักเรียนในด้านคุณธรรม ความรู้ วิชาการ ทักษะ ศิลปะและกีฬา ทั้งยังเปิดโอกาสให้โรงเรียนเครือข่ายเข้ามาใช้ทรัพยากรร่วมกัน สร้างความภาคภูมิใจและความร่วมมือทุกฝ่ายในชุมชนค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ พบกับกิจกรรมตลาดนัดนั่งยองคลองบางไผ่ของโรงเรียนบ้านคลองบางไผ่จังหวัดระยอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง
ครับและต่อเนื่องด้วย วี ที อาร์ สอนเป็นเน้นนวัตกรรมนำวิชาชีพของโรงเรียนบ้านโนนนกหอจังหวัดมหาสารคามสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสามไปรับชมกันได้เลยครับ
กิจกรรมนะครับตลาดนั่งยองคลองบางไผ่ของโรงเรียนบ้านคลองบางไผ่นะครับก็ จัดทุกๆเดือนนะครับเพื่อส่งเสริมนะครับ นำพร้อมนำพระบรมราโชบายของรัชกาลที่เก้านะครับเรื่องของการมีงานทำนะครับ มาปรับ นะครับให้เข้ากับการเรียนการสอนยุคปัจจุบันนะครับซึ่ง วัตถุประสงค์ของการจัด ตลาดนั่งยองคลองบางไผ่ของเราก็เพื่อนะครับให้นักเรียนนะครับได้นำ นำหลักของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนำมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ต่อการ จัดการเรียนการสอนของโรงเรียนนะครับเพื่อที่จะให้นักเรียนเชื่อมโยงนะครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้จริงในในห้องเรียนนะครับเอามาใช้ในห้องเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นทักษะทางด้านการ ร่วมกันทำงานนะครับทักษะทางด้านการคิดนะครับ
สินค้าของตลาดนัดนั่งยองคลองบางไผ่ มีการผลิตและจัดจำหน่ายโดยนักเรียนและผู้ปกครอง ดังนั้นจึงมั่นใจได้ว่ามีราคาที่ย่อมเยาและก็มีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นโครงงานทักษะอาชีพของนักเรียนในแต่ละระดับชั้น และผักสวนครัวของนักเรียนชั้น ป หก ที่น้อมนำเอาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ควบคู่ไปกับการเรียนการสอน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนันทชาสายวันอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในโรงเรียนบ้านคลองบางไผ่ตลาดนัดนั่งยองคลองบางไผ่ค่ะ วันนี้เราจะพาชมในตลาดกันค่ะว่ามีร้านอะไรบ้าง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนวินแมนเกิดชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับ ผลิตภัณฑ์ก็คือ น้ำยาถูพื้นครับทำมาจากน้ำมะกรูดกลิ่นมะกรูดครับ ขวดละ ยี่สิบ บาทครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอาทิตยารังสีบุตร อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ วันนี้พวกเราขายไข่เค็มสามฟอง ยี่สิบห้า บาท เราเป็นคนทำกันเองนะคะ บอกเลยค่ะ เค็มถูกใจลูกค้าแน่นอน
สวัสดีค่ะ เรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มานำเสนอ น้ำยาปรับผ้านุ่ม มีคนซื้อเยอะๆนะคะ ราคา สิบห้า บาท มาซื้อเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ โครงงาน น้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพค่ะ น้ำเก๊กฮวยขวดละสิบบาท ค่ะ
ต่อไปเราจะมาชมผลิตภัณฑ์ของผู้ปกครองเลยนะคะ อันนี้จะเป็นร้านประจำของโรงเรียนเราเลยนะคะ เวลาสามโมงครึ่งหรือเวลาเลิกเรียนของนักเรียนเลยนะคะ ก็จะมาซื้อร้านนี้ประจำเลยนะคะ ก็จะเป็นลูกชิ้น ยำ ส้มตำ หรือว่าจะเป็นเยลลี่นะคะ น้ำอัดลมมีหมดเลยนะคะ ราคาย่อมเยาเท่านั้นราคา ห้าบาท สิบบาท ยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ
วันนี้ขายน้ำค่ะ มีนมเย็น ชาเขียว โก โก้ ชาไทยค่ะ แก้วละสิบบาทค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนบ้านคลองบางไผ่จะเป็นผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานนะคะ ขวดละ สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานของโรงเรียนบ้านคลองบางไผ่จะขายในวันศุกร์นะคะ เป็นกิจกรรมตลาดนัดนั่งยองคลองบางไผ่ พากันมาซื้อกันเยอะๆเลยนะคะ สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ
ตลาดนัดนั่งยองคลองบางไผ่ เป็นกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะการเรียนรู้ และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต และได้นำมาปฏิบัติจริง สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต นอกจากจะฝึกฝนวิธีการประกอบอาชีพ ฝึกการผลิตสินค้าและการบริการ นักเรียนยังได้ร่วมกันทำกิจกรรมบูรณาการ สร้างความสนุกสนานของการสวมบทพ่อค้าแม่ค้า ผู้ปกครองสามารถร่วมกิจกรรมกับนักเรียนได้ สร้างทั้งความรู้ ทักษะ และรายได้ อย่าลืมมาอุดหนุนพวกเราโรงเรียนบ้านคลองบางไผ่กันนะคะ
A ant มด B bird นก C cat แมว คำที่ใครหลายต่อหลายคนท่องจำตั้งแต่เด็ก บ้างก็ทำให้ปวดหัว บ้างก็เสียน้ำตาจากการเรียนที่ยากจะเข้าใจ จนอาจกล่าวได้ว่าเป็นวิชายาขมที่เด็กไทยหลายคนต้องโบกมือลา แต่วันนี้โรงเรียนบ้านโนนนกหอ จะทำให้การเรียนวิชาภาษาอังกฤษที่ใครหลายคนต้องกลัว หรือว่าเกลียดนั้น กลายเป็นวิชาที่สนุกตื่นเต้น ได้ความรู้ ผ่านกิจกรรมภายใต้แนวคิด Imaginative English Classroom Activities โดยนำนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคาม เขต สาม มาสร้างครูให้เป็นผู้ที่ สอนเป็นเน้นนวัตกรรมนำวิชาชีพ โรงเรียนบ้านโนนนกหอ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จากการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ จึงได้นำหลักการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษที่เน้นการใช้ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการในการเรียนการสอน โดยใช้หลักการ พี อี ที เอ ทู ซี Model มาเป็นโมเดลในการจัดการเรียนรู้ดังนี้ หลักการที่ หนึ่ง Physical Environment หรือสภาพแวดล้อมทางกายภาพ มีการจัดที่นั่งในห้องเรียนที่ยืดหยุ่น เพื่อรองรับรูปแบบการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน นอกจากนี้ยังมีพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับการทำงานเป็นกลุ่ม มีมุมอ่านหนังสือที่เงียบสงบ และเวทีสำหรับการนำเสนอหรือการแสดง หลักการที่ สอง Extracurricular Opportunities หรือโอกาสในการเรียนรู้นอกหลักสูตร มีการประกวดและคัดเลือกผลงานนักเรียนในระดับโรงเรียน เพื่อส่งประกวดในระดับท้องถิ่นหรือระดับประเทศ นอกจากนี้ยังมีการจัดชมรมโต้วาที เพื่อพัฒนาทักษะการพูดในที่สาธารณะ หลักการที่ สาม Technology Integration หรือการบูรณาการเทคโนโลยี มีการจัดทำแหล่งข้อมูลออนไลน์ เพื่อให้ผู้เรียนเข้าถึงห้องสมุดดิจิทัล เครื่องมือการเขียน และแอปพลิเคชันเพื่อการศึกษา หลักการที่ สี่ Assessment and Feedback หรือการประเมินและข้อเสนอแนะ มีการประเมินพอร์ตโฟลิโอนักเรียน และรวบรวมผลงานของผู้เรียนตลอดเทอม เพื่อติดตามการพัฒนาด้านคุณภาพผู้เรียน เพื่อนำผลไปปรับปรุงต่อไป หลักการที่ ห้า Curriculum and Activities หรือหลักสูตรและกิจกรรม มีการเรียนรู้ตามโครงการ ผู้เรียนทำงานในโครงการระยะยาวที่รวมการวิจัย การเขียนและการนำเสนอ และมีการจัดเวิร์กช็อปการเขียนและการอ่านเชิงสร้างสรรค์ และรับคำติชมจากเพื่อนและครู หลักการที่ หก Community and Collaboration หรือชุมชนและการทำงานร่วมกัน มีการนำวิทยากรรับเชิญจากภายนอก มาแบ่งปันประสบการณ์และข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรม Reading Buddies นักเรียนที่มีอายุมากกว่าเป็นพี่เลี้ยงนักเรียนที่อายุน้อยกว่า เพื่อส่งเสริมการรักในการอ่าน นอกจากนี้ผู้ปกครองยังมีส่วนร่วมในการประชุมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับการส่งเสริมการอ่านที่บ้าน เพื่อให้ครอบครัวมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านโนนนกหอ ยังได้วางนโยบายเกี่ยวกับหลักการจัดการเรียนรู้แบบ Imaginative English Classroom Activities เพื่อตอบสนองนโยบายการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม ที่ว่า สารคาม สาม โอเค เด็กสารคาม สาม ได้เรียน เรียนดี มีความสุข เพื่อมุ่งมั่นพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็กให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ ทั้งในด้านกายภาพ ด้านผู้บริหาร ด้านครู ด้านนักเรียน และด้านชุมชน ต่อไปในอนาคต
ก็จบไปแล้วนะคะกับกิจกรรมตลาดนัดนั่งยองของโรงเรียนบ้านคลองบางไผ่ได้จัดขึ้นเพื่อให้นักเรียนนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้และฝึกทักษะการประกอบอาชีพ สินค้าในตลาดนัดนี้ถูกผลิตโดยนักเรียนและผู้ปกครอง มีสินค้าหลากหลาย กิจกรรมนี้ช่วยพัฒนาทักษะการเรียนรู้การส่งเสริมทำงานร่วมกันในชุมชนค่ะ
และจาก วี ที อาร์ ของโรงเรียนบ้านโนนนกหอครับ ทางโรงเรียนนะครับได้นำแนวคิดการสอนภาษาอังกฤษที่เน้นความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการมาปรับใช้เพื่อให้วิชาภาษาอังกฤษนะครับเป็นเรื่องที่สนุกและเข้าใจง่ายครับ
สำหรับช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้นะคะ พบกับโครงการสุขาดีมีความสุขของโรงเรียนบ้านนามกุย จังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสาม
ครับและต่อเนื่องด้วยในช่วงของเรื่องเล่าข่าวนักเรียน ซึ่งในวันนี้นะครับจะพาทุกท่านไปพบกับกิจกรรมวันสุนทรภู่คู่ภาษาไทยของโรงเรียนน้ำพร้าวสามัคคีจังหวัดอุตรดิตถ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตสองไปรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงปุญญชาเดชคำค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงพรหมสอนวงฉ่ำค่ะ พวกเราอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ วันนี้เราจะพาไปฟัง ความคิดเห็นของเพื่อนๆ นโยบาย Kick Off สุขาดีมีความสุขของโรงเรียนบ้านนามกุย ไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
ออนุครับ
อยู่ชั้นอะไรคะ
อนุบาลสามครับ
น้องอยากมีห้องน้ำแบบไหนคะ
เด็กๆครับ
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อสาวค่ะ
อยู่ชั้นอะไรคะ
ประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
วันนี้หนูจะมาถามพี่ว่าสุขาดีมีความสุขในความคิดของพี่คืออะไรคะ
สะอาดสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ
ขอสามคำเกี่ยวกับสุขาดีมีความสุขหน่อยค่ะ
ดีจริงๆค่ะ
สุขาดีมีความสุขในความคิดของพี่คืออะไรคะ
ห้องน้ำมีสไตล์มีลักษณะแบบมินิมอลครับ
โดยรวมแล้วสุขาดีมีความสุขของโรงเรียนบ้านนำกุย ตอบโจทย์ความต้องการของนักเรียนทุกคน
ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้ ด้วยนโยบาย Kick Off สุขาดีมีความสุขประกอบด้วย ห้าสอได้แก่ หนึ่ง. สะอาด คือการรักษาความสะอาด ให้พื้นห้องน้ำแห้งอยู่ตลอดเวลา ปราศจากกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์
สอง. สะดวกคือมีการซ่อมแซมส่วนที่ชำรุดจัดสิ่งของให้เป็นระเบียบเพื่อความสะดวกและปลอดภัย
สาม. สบาย คือระบบน้ำไฟฟ้า ไฟส่องสว่างให้เพียงพอและปลอดภัย
สี่. สุขลักษณะคือมีบรรยากาศที่ปลอดภัย น่าใช้และถูกสุขลักษณะแก่ผู้ใช้บริการ
ห้า. สวยงาม คือจัดสภาพแวดล้อมให้เรียบร้อย สร้างความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ
พวกเราสนับสนุนให้เด็กไทย แสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์
กล้าแสดงออก
อย่าลืมนะคะ เรียนดีมีความสุขเท่ากับ Kick Off สุขาดีมีความสุขค่ะ
สุนทรภู่ครูกวีศรีสยาม
ระบือนามปราดเปรื่องเรื่องอักษร
ทั้งแต่งกาพย์โคลงสี่หรือคำกลอน
พระสุนทรโวหารคนขานใด
ท่านเป็นเลิศการประพันธ์บทนิราศ
อักษรศาสตร์ท่านชำนาญก็ว่าได้
ท่านทรงเป็นนักประพันธ์ผู้ลือชัย ผู้ยิ่งใหญ่แห่งบทกลอนตลอดกาล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ และตอนนี้ทุกท่านก็อยู่กับพวกเราที่
โรงเรียนน้ำพาสามัคคีค่ะ
พาสามัคคีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะพาทุกท่านมารับชมบรรยากาศการจัดกิจกรรม
วันสุนทรภู่คู่ภาษาไทยค่ะ ซึ่งในปีนี้ทางโรงเรียนของเราก็จัดขึ้นในวันพุธที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนทุกคนปลูกฝังจิตสำนึก และตระหนักถึงคุณค่าของภาษาไทยค่ะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยค่ะ เอ๊ะและมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างล่ะคะ
ในปีนี้ทางโรงเรียนก็จัดกิจกรรมมากมายที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง การแต่งกายเลียนแบบตัวละคร วาดภาพระบายสี และมีผลงานแสดงของวันภาษาไทยของนักเรียนอีกด้วยค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็อยากจะรับชมภาพบรรยากาศกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นไปชมกันเลย
ไปชมกันเลย
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับกิจกรรมวันสุนทรภู่คู่ภาษาไทยของโรงเรียนน้ำพาสามัคคี ปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันไหมเอ่ย วันนี้พวกเราสองคนก็หมดหน้าที่ลงแล้ว ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับกิจกรรมครั้งต่อไป
ของโรงเรียนน้ำพร้าวสามัคคี ขอบคุณค่ะ
และจาก วี ดี อาร์ โครงการสุขาดีมีความสุขของโรงเรียนบ้านนามกุย ได้เน้นเรื่องความสะอาดและความสะดวกสบายของห้องน้ำ สุขลักษณะประกอบด้วยการรักษาความสะอาด ซ่อมแซม สิ่งชำรุด จัดระเบียบสิ่งของ และจัดให้มีบรรยากาศที่ดีต่อผู้ใช้บริการค่ะ
และจาก วี ที อาร์ ในช่วงของเรื่องเล่าข่าวนักเรียนในวันนี้ของโรงเรียนน้ำพร้าวสามัคคีครับทางโรงเรียนนะครับได้จัดกิจกรรมวันสุนทรภู่เพื่อเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกและตระหนักถึงคุณค่าของภาษาไทยให้กับนักเรียนครับกิจกรรมที่จัดขึ้นมานะครับก็จะมีการร้องเพลงการแต่งกายเลียนแบบตัวละครการระบายสีและการแสดงผลงานของนักเรียนครับ
คุณผู้ชมคะ เรายังคงมีเรื่องราวดีๆจากนักเรียน โรงเรียน และคุณครูนำมาฝากทุกท่านอีกมากมาย และก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ขอเชิญชวนให้โรงเรียนที่มีกิจกรรมเด่น คุณครูดี นักเรียนเก่ง ได้ส่งเรื่องราวดีๆ เพื่อนำมาเผยแพร่ในรายการเรื่องเล่าข่าวโรงเรียน โดยสามารถส่งเป็นไฟล์วิดีโอความยาว สามถึงห้า นาที
ครับได้ทั้งในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาและสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษทั่วประเทศครับโดยส่งเป็นไฟล์วิดีโอมาตามที่อยู่อีเมลด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับเวลาของเรื่องเล่าข่าวโรงเรียนได้หมดเวลาลงแล้วครับแต่เรายังมีเรื่องราวที่สำคัญนะครับให้ทุกท่านได้ติดตามกันต่อกับรายการเรื่องเล่าข่าวสพฐหลังเคารพธงชาติอย่าพลาดการรับชมนะครับสำหรับวันนี้ผมธีรรัตน์รัตนถาครับ
และดิฉันสุชัญญาธมเชษฐ์ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ